เกินต้านแพทริเซียกู๊ดสลัดคราบแม่ลูกอ่อน สวยจัดเต็มออกงานสังคมกับสามี บอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยสดใสมากๆเลยค่ะสำหรับสาวแพทริเซียกู๊ดที่หลังจากคลอดลูกสาวสุดที่รักน้องเอลิเซีย คุณแม่ก็มักจะออกมาเผยโมเมนต์เลี้ยงลูกสาวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แต่ถึงแม้ว่าแพทริเซียจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกเต็มเวลา แต่เธอก็ดูไม่โทรมลงเลยแม้แต่น้อย แถมออร่าความสวยของคุณแม่ยิ่งเปล่งประกายมากขึ้นทุกวัน จนทำเอาแฟนๆเข้ามาชมเธอกันมากมาย ล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคสวยจึ้ง แต่งหน้าเมคอัพจัดเต็ม สลัดคราบแม่ลูกอ่อน ออกงานสังคมกับสามี งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์รัวๆพร้อมกับชมในความสวยของคุณแม่กันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว แม่ลูกอ่อนสวยแซ่บมาก